ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 18 นะครับสำหรับฮั่งเส็งเมื่อเช้าต้องขออภัยครับเรื่องตัวผิด น้องเมื่อเช้ามาดันมา 1 มา 8 มาทุกตัวยกเว้นตัวที่เน้นให้รูดทำไปได้ครับ มี 15ไอมี 16 มา 15 ก็แต้มเดียวอีกเสียดายครับเสียดายต้องขออภัย ก็ลุ้นกันต่อบ่ายกันลุ้นกันต่อกันไปเบาๆครับในเมื่อยังเด่นยังไม่มานะครับบ่ายได้ตัวเปิดได้ตัวเปิดได้ตัวเปิดบ่ายเด่นสุดไอ้ของมาทนได้ 94472 ครับ 94472 แต่เนื่องจากเมื่อเช้านี้ฮั่งเส็งปิดลักษณะเดียวกับจีนภาคเช้าครับ จีนบ่ายออกอะไรลองเอามาเล่นฮั่งเส็งบ่ายนะครับ เมื่อเช้าจีนออก 78 ฮั่งออก 87 นะครับ หาความสัมพันธ์กันเนาะสำหรับจากดูตัวเปิดมาผมได้ 4 ครับขาลูกขาวิ่งจะ 4 ครับ ชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยครับ อันนี้ฝากไว้นะครับ ฝากไว้ครับ ฝากไว้อย่างนะครับ เวลาไปซ่อมมือถือรบกวนถ่ายรูปอาการตั้งแต่ของเราที่จะไปซ่อมครับ เมื่อวานผมเสียท่ามา จะไปเปลี่ยนแค่กระจกกล้องหน้า เพราะว่ามันแตกใช่ไหมครับ เวลาสแกนรูปหรือยืนยันตัวตนจากแอปมันไม่ได้เพราะรูปกระจกมันร้าวกระจกกล้องสรุปแล้วร้านลอกจอผมแตกทั้งยวงครับ <laughs> แต่เผอิญผมไม่ได้ถ่ายไว้ไงเขาบอกของผมร้าวอยู่แล้ว ผมก็ตลกมากเลย นะครับ ยังไงก็ถ่ายรูปอาการเบื้องต้นของเราไว้ก่อนเนาะเผื่อเป็นวิทยาทานครับ โอเคครับฮั่งเส็งบ่ายในสุด4ครับ ผมเสียท่ามาก็อยากจะบอกให้ทุกคนที่ จะซ่อมเรื่องอะไรอาการเนี้ยถ่ายรูปไว้ก่อนเนาะ94 22 ครับ อาจจะได้เสียงอื้ออึงนะพอดีอัดหน้าคอม หน้าโน้ตบุ๊กครับโน้ตบุ๊กมันดังพัดลมดังเนาะ77 88 99 ครับ100มา0ครับ084 094 084 094 012 022 002 007 077 008 088 009 099 ครับฮั่งเส็งบ่ายได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอทีหุ้นดึกครับ สวัสดีครับ